ค่ะ บริเวณที่ยืนอยู่ตรงนี้ คือบริเวณเนินเขาหน้าศาลานะคะ ต้นไม้สีขาวที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ มีชื่อเรียกว่าต้นอรพิมหรือต้นคิ้วนางค่ะ เป็นต้นไม้ที่เกิดตามป่าเขา เป็นพันไม้ที่หายากมากเลยนะคะ ซึ่งแต่เดิมมีชื่อเรียกว่าต้นคิ้วนาง แต่ต่อมาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานชื่อใหม่ให้ว่าต้นอรพิมค่ะ เป็นชื่อที่มีความไพเราะมากๆเลยนะคะ ค่ะ ดอกของต้นอรพิมนะคะ ลักษณะจะมีสี่กลีบค่ะ ภายในจะมีเกสร เมื่อถึงฤดูกาลที่ต้นอรพิมออกดอก เราจะมองเห็นเป็นทุ่งดอกไม้สีขาวสวยงามเลยล่ะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแวะพักสักการะพระสังกัจจายน์กันก่อนนะคะ ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ เหนื่อยมากเลยนะคะ ขอนั่งพักก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเดินขึ้นไปชมจุดชมวิวด้านบนสุดกันค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ จากชั้นที่ 3 เราก็เดินทางขึ้นมาสู่ชั้นที่ 4 ได้แล้วนะคะ ถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุบนชั้น 4 กันเลยนะคะ บนชั้น 4 จะมีเจดีย์เก่าแก่สมัยอู่ทอง ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมาถึงแล้วนะคะ เจดีย์เก่าแก่สมัยอู่ทองที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้กันนะคะ ไปค่ะ ค่ะ และที่นี่ก็คือจุดชมวิวบนชั้น 4 นะคะ เป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดของวัดเขาดีสลักค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมวิวกันค่ะ ค่ะ และในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวที่สูงที่สุดของวัดเขาดีสลักค่ะ บนนี้นะคะเราจะมองเห็นวิวธรรมชาติสวยสดงดงามค่ะ และบนนี้นะคะก็จะมีผาหินที่สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็จะมี ผู้คนนะคะนำหินมาวางต่อกัน เป็น เนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ อากาศบนนี้ก็สดชื่นร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นานาชนิดค่ะ ค่ะท่านผู้ชมในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงจุดชมวิวที่สูงที่สุดบนยอดเขาวัดดีสลักนะคะ ที่นี่เราจะสามารถมองเห็นจุดชมวิวธรรมชาติต่างๆที่สวยสดงดงามค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นรายล้อมไปด้วยต้นไม้นานาชนิด มีทั้งผาหินที่สวยงาม และพระพุทธรูปสำหรับสักการะด้วยค่ะ ค่ะท่านผู้ชม เมื่อเรามาวัดเขาดีสลักแล้ว เราก็ควรจะขึ้นมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และชมธรรมชาติทั้งหลายให้ครบทั้ง 4 ชั้นนะคะ สำหรับ การนำชมวัดเขาดีสลักก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรา ติดตามไปชมสถานที่สำคัญสำคัญในจังหวัดสุพรรณบุรีกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปค่ะ เมื่อมาถึง แล้วเราก็ตีระฆังเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ค่ะสำหรับระฆังที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะ จะมีอยู่เต็มไปหมดระหว่างทางเดินชั้น2ค่ะ ระฆังนี้ที่มาก็คือสร้างถวายเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เมื่อครั้งครบพระชนมายุ 72 พรรษาค่ะ ระฆังนี้จึงมีทั้งหมด 72 ใบค่ะ เย้ ในที่สุดเราก็มาตีระฆังใบสุดท้ายได้แล้วนะคะ
แข็งแรงกันทุกคนนะ ขอให้ลูกแข็งแรงนะ สุขภาพดีธรรมะต่อไป ขอให้พ้นภัยอันตรายใดๆลูกเอ้ยขอจ้ะ เอาตายทำไงทำตอนนี้เลยสิ
แผ่เลยเราแผ่กันนี่แหละมาช่วยกันช่วยกัน
ค่ะท่านผู้ชม และเราก็ได้ขึ้นมายืนอยู่บนชั้น2แล้วนะคะ ซึ่งด้านหลังที่เห็นอยู่นี้เป็น ถ้ำเขาเป็น ค่ะท่านผู้ชม และเราก็ขึ้นมาถึงชั้น2กันแล้วนะคะ ด้านหลังที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ เรียกว่าอาสมพรหมนิมิตค่ะ หรือมีอีกชื่อเรียกว่าถ้ำละมุดค่ะ ซึ่งด้านในนะคะจะประดิษฐาน พ่อฤาษีนะคะ เป็นฤาษี พ่อปู่พรหมนิมิตค่ะ และข้างในก็ยังมีพระถ้ำเสือด้วยนะคะ